4 สัปดาห์แรกทบทวนกันนะครับ เป็นการเตรียมร่างด้วย tempo 4 สัปดาห์ที่ 2 ช่วง peak เป็นการเตรียมร่างด้วย long run นะครับ 4 สัปดาห์สุดท้าย 4 สัปดาห์สุดท้ายนะครับ ทุกๆอย่างจะ slow down ลงมา สวัสดีครับ ผมสะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการวิ่งมาราธอนอย่างไรให้เร็วกว่า 4 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ pace ประมาณ 5 นาที 43 วินาทีนะครับสำหรับระยะตรงตามระยะมาราธอนที่แท้จริง แต่นะครับเวลาที่เราเข้าไป chip time เนี่ยเวลาที่เราดูผลการวิ่งเนี่ยจริงๆเลยนะครับ มันก็อาจจะได้ระยะแถมมาตั้งแต่100-200 เมตร จนไล่ไปจนถึงเกือบๆกิโลเลยก็มีนะครับผมเพราะว่าระยะทางมันไกลเนาะมันก็อาจจะมีการซิกแซกอะไรกันเยอะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นการ sub 4 จริงๆนะครับ sub 4 ชั่วโมงมาราธอนจริงๆเนี่ยจึงจะต้องฝึกวิ่งที่ความเร็วประมาณสัก 5 นาที 30 วินาทีนะครับ ผมเผื่อๆไว้ให้ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบความคิดก็จะอยู่ที่เพสเป้าหมายที่ 5 นาที 30 วินาทีนะครับ ไม่ใช่ 5 นาที 43 วิตรงเป๊ะ เพื่อที่จะเผื่อๆนั่นเองนะครับ มีค่ามาตรฐานอยู่ที่เฉลี่ยทั้งโลกเลยนะครับ ของปีหลายๆ ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็อยู่ที่ผู้ชายนะครับ ในกลุ่มของผู้ชายก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะ4 ชั่วโมงไปหา 4 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการ sub 4 มาราธอนจริงๆเนี่ย ต่อไปผมจะเรียกว่า sub 4 นะครับ sub 4 เนี่ยจริงๆเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะอยู่สูงกว่าค่ามาตรฐานของบุคคลทั่วไปสำหรับผู้ชายสำหรับผู้หญิงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คือระดับติดถ้วยได้เลยนะฮะ sub 4 เนี่ยหรือแบบถ้าเป็นงานบางแสนมาราธอนนะครับบางแสน 42 เนี่ยอาจจะได้มีโอกาสได้คิงคองก็ได้ค่อนข้างที่จะ 100% ตามสถิติเดิมนะครับ ผมเห็นเท่าที่ผมเห็นมานะครับ คือถ้าผู้หญิง sub 4นี่คือได้คิงคองแน่นอน <laughs> เท่าที่เห็นนะครับ ส่วนงานอื่นๆก็ทั่วๆไปถ้าไม่ใช่เจอแบบโอ้โหงานใหญ่จริงๆอะไรเงี้ยน่าจะติดถ้วยนะครับ เกือบจะทุกงานเลยนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นอายุด้วยเนาะเอาเป็นว่าสำหรับทั้งท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีนะครับ สามารถที่จะฟังคลิปนี้แล้วก็อาจจะเรียบเรียงเป็นบทฝึกของตัวเองนะเพื่อที่จะเอาไปวิ่ง sub 4 มาราธอนได้จริงๆ การฝึกฝนเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีความ เหนียวแน่นนะครับ แล้วก็มีความฟิตในระดับที่สามารถวิ่ง pace 5:30 เนี่ยนะครับไปจนจบระยะ 42 ได้นะฮะก็คือจะต้องมีเกณฑ์นะครับ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าทุกท่าน ที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ลองตรวจสอบตัวเองว่า ได้ผ่านเกณฑ์ ขั้นต่ำนะครับสำหรับ การวิ่ง sub 4นี้หรือยังนะครับ ในระยะ 10 กิโลเมตร ควรที่จะวิ่งให้ได้ นะครับ 50 นาที ผมให้ช้าสุดไม่เกิน 52 อ่ะ 50 51 52 นั่นก็คือแปลว่า คุณจะต้องวิ่ง 10 กิโลเมตรนะครับ ที่ pace 50 ได้นะครับ 5 นาทีนิด ๆ ได้นะครับ <laughs> 2 นะครับ ก็คือ half marathon นะครับ ควรที่จะจบที่เวลา 1 ชั่วโมง 50 นาที มาหา 1 ชั่วโมง 50 นิด ๆ นะครับ นั่นก็คือ pace ประมาณ 51 52 นะครับ ประมาณนี้ควรที่จะจบ half marathon ให้ได้ เห็นไหมครับว่า half marathon เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจบ sub 2 half marathon ได้นิดหน่อยแล้วจะวางแผนมาเป็น sub 4 marathon ได้เลย ผมพูดถึงเรื่องของ 12 สัปดาห์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรที่จะ เข้มข้นหน่อยหนึ่งสำหรับร่างกายนะครับสองอย่างนี้ที่ว่าทำได้ก็ควรที่จะเพิ่งจะทำได้นะครับ ไม่ใช่ทำได้มานานแล้วแบบ 3-4 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะก็คือเพิ่งจะทำได้ไม่เกินสัก 6 เดือนอะไรเงี้ยนะครับก็หรือ 1 ปีโอเค พอมีลุ้น ทีนี้ก็คือวิ่งต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แต่ว่ากำลังจะเข้าตารางใช่ไหมครับ 530 half marathon กดไปเลยครับวันอาทิตย์ อันนี้คือผมพูดถึงคนที่แบบซ้อมมาดีอยู่แล้วนะ โอเค ผ่านไปทำได้ใช่ไหมครับ วันถัดมา Recovery Recovery เท่าไหร่นะครับ ความเร็วของการ Recovery จริงๆก็ควรที่จะเป็นความเร็วที่ช้ากว่าความเร็ว marathon นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควร Recovery อยู่ที่ไม่เกิน pace 6นะครับ ก็ยังอยู่ pace 5อยู่ 5 ไปปลายๆนะครับ 55 วันอังคาร ก็ต้องไปลงคอร์ดนะครับ ไปลงคอร์ดก็คือไปฝึก interval interval ก็เริ่มตั้งแต่ 400 เมตร 400 เมตรนะครับ สัก 8 รอบ นะฮะ 8 รอบที่ pace เร็วกว่า pace tempo ใช่ไหมครับ pace เร็วกว่า pace tempo tempo ในที่นี้ ของผมคือ pace 5 นะครับ ตอน sub 2อันนี้ก็คือจะต้อง เวลา sub 4 ก็คือ เราจะต้องลง interval ประมาณ pace 4 ปลายๆนะครับ พอวันพุธนะฮะ วันพุธก็กลับไปเป็น endurance นะครับ ก็คือวิ่งที่ pace ประมาณ pace half marathon นะครับ ที่ 52 520 นะครับ แล้ววันพฤหัส ก็จะเป็น การฝึก speed work อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นรูปแบบของ tempo นะฮะ tempo ตอนแรกจะอยู่ที่ 3 กิโลเมตรของผมนะเริ่มจาก 3 กิโลเมตรนะครับ ที่ pace 500 ครับ แล้วก็วันศุกร์จะเป็น endurance 520 ก็คือ pace half marathon นะครับ พอมาถึงวันอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น long run นะฮะ long run เราก็จะขยับเพิ่มไปเป็น 23 กิโลเมตร เพิ่มทีละ 2 กิโลเมตรนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเพิ่มไปเรื่อยๆ ทีละ 2-3 กิโลเมตรนะครับ เห็นภาพอะไรไหมครับ วันอาทิตย์ช้าๆนะครับ วันอาทิตย์เปิดด้วย half ใช่ไหมครับ วันจันทร์ก็ต้อง recovery วันอังคารก็ไปลงคอร์ดเพื่อที่จะสร้างระบบหายใจนะครับ วันพุธมา endurance นะครับ endurance ก็คือวิ่งเร็วกว่า pace แข่งอีกนะครับ ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วก็เพิ่มความเครียดให้ขา เพื่อให้เขาแบบเหมือนกับชิน ชิน ชิน ชินนะครับ พอวันพฤหัสก็ต้องไป tempo อีกนะครับ tempo เพื่ออะไร เพื่อที่จะอยู่ใน lactate threshold นะครับ อยู่ในโซนที่มันแบบเหนื่อยยากให้ได้ ในที่นี้ก็คือเร็วกว่า pace แข่งประมาณ 30 วิของผมนะก็ตอนนั้นก็คือ pace 500 นะครับ วันพฤหัสไปแล้ววันศุกร์ก็จะกลับไปเป็น endurance อีกนะครับ endurance อีกก็คือ pace 520 อีก 10 โลนะครับ หรือ 8 โลก็ได้ หรือ 9 โล แล้วแต่ feel นะครับ ประมาณนี้ วันเสาร์พักอีก วันอาทิตย์ก็กลับมาวิ่งยาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ รูปแบบจะเป็นแบบนี้ 12 สัปดาห์ผมจะแบ่งเป็น 4 4 4 นะครับ 4 สัปดาห์แรกเนี่ยคือการเตรียมความพร้อมนะครับ การเตรียมความพร้อมคือเตรียมด้วยอะไรนะครับ การเตรียมความพร้อมของผมเนี่ยก็คือเตรียมด้วย tempo นะครับ เตรียมด้วย tempo คือค่อยๆขยับ tempo ขึ้นไป ตอนแรกเนี่ยคือเราจะยังอยู่ในช่วงที่ยังวิ่งยาวอยู่ประมาณ 20 กิโล ถ้า 4 สัปดาห์แรกก็คือจะอยู่ที่ 21 23 25 แล้วก็อาจจะกลับมา 21 นะครับ คือ 4 สัปดาห์แรกเนี่ยคือวิ่งยาวจะยังไม่เกิน 25 นะครับ ประมาณนี้ 21 23 มันจะ peak ขึ้นมาหน่อยเป็น 25 แล้วก็อาจจะกลับไป 21 เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ยาวมาก มันยังไม่ยาวมาก มันยังไม่ถึงกับเกือบ 30 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้แหละที่ยังไม่ยาวมากเนี่ย tempo อ่ะมันจะไล่ขึ้นมาก่อนนะครับ tempo เนี่ยก็คือไล่ขึ้นมาจาก 3 กิโล 5 กิโลเมตร ในสัปดาห์ถัดมา 7 กิโลเมตร ในสัปดาห์ถัดมา เสร็จแล้วก็ 10 กิโลเมตร ในสัปดาห์ถัดมานะครับ ส่วนไอตัว interval นะครับสำหรับผมนะ interval วันอังคารอ่ะผมวิ่งเท่าเดิมตลอดเลย คือประมาณ 8-10 รอบนะครับ 400 เมตร คือไม่อยากให้มันหนักไปเพราะมันเร็วมากใช่ไหมผมวิ่งเร็วอะวิ่ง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  ถ้าเราไปอัด interval เยอะๆเนี่ยมันเหมือนกับ ผมว่าผมไม่ใช่แนวนั้นอะผมชอบแบบนี้ผมชอบแบบนี้คือได้ทำ interval บ้างนะครับอาจจะไม่ถูกไม่ผิดนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสำหรับอาจจะไม่รู้ว่ามันจะตรงใจใครหรือเปล่าแต่ว่าผมทำแบบนี้นะผมจะเล่าแบบที่ผมทำ ผมก็จะ interval แค่นี้เพราะว่าตัวผมเองส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างจะกลัวนะครับกลัวความเร็วที่มันเร็วมากๆคือ tempo เรามันยังไม่เร็วมากใช่ไหม pace 5อย่างเงี้ยตอนนั้นนะแต่ถ้าเป็น interval เนี่ยมันคือ pace 4เลยตอนนั้นเราก็จะแบบ โห pace 4แรงจังแล้วก็เราก็กลัวบาดเจ็บไงใช่ไหมเราวิ่งไปมันก็กลัวบาดเจ็บอะไรเงี้ยผมก็เลยทำแค่พอประมาณนะครับแล้วก็มาเน้นตัว tempo แทน ตัว tempo เนี่ย ค่อยๆไล่ไป4สัปดาห์ก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับในวันพฤหัสใช่ไหม จาก3เป็น5เป็น7เป็น10นะครับนั่นแปลว่าในสัปดาห์ที่4ของช่วงแรกนะครับเราจะจบ10กิโลเมตรที่ pace 500นะครับที่50นาทีซึ่ง ตรงตามกับ สิ่งที่ผมพูดตอนแรกนั่นก็คือการฝึก 10K เนี่ยจะต้องทำให้ได้ก่อนนะครับที่ความเร็ว50นาที ทีนี้ตัวของ long run นะครับก็อย่างที่บอกวันอาทิตย์อย่างที่บอกก็คือว่า21แล้วก็อาจจะเป็น23ถ้าไหวก็ขึ้นไป25ถ้าไม่ไหวก็ยังคง23ก่อนได้แช่นะครับแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายก็คือย่อลงมาก่อนเป็น20 21นะครับแต่ว่าต้องเกิน20ไปก่อนนะครับต้องเกินครึ่งไปก่อน นะฮะเพื่อสร้างเพราะมันเป็นเดือน มันก็จะเหลืออีกแค่2เดือนใช่ไหมคือมันเป็นช่วงเข้มข้นแล้วเราต้องทำให้ได้นะครับแต่ถ้า พอฟังถึงตรงนี้นะครับ ทุกท่าน ทำแล้วดูแล้วพิจารณาแล้วมันอาจจะไม่ได้ก็ต้องลดความเร็วลงตามส่วนตรงนี้นะฮะแต่ว่าเรื่องของความเข้มข้นผมคิดว่าในแบบของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชิลแล้วนะครับสำหรับการวิ่งฝึกวิ่งจริงจังนะครับเราเดี๋ยวต้องพูดถึงว่าตรงนี้มันจริงจังเนาะ เพราะว่าสับสีมันคือค่อนข้างที่จะซีเรียสนะครับ คราวนี้ พอเข้าไปสู่ช่วงที่2นะครับช่วงที่2ก็คือช่วงพีคละช่วงพีคนะฮะหลังจากที่เราเตรียมร่างกายมา4สัปดาห์ช่วงที่2ตัว tempo นะครับตัว tempo จะลดลง ของผมนะ ตัว tempo จะลดลง จาก10ใช่ไหมขึ้นไปจนถึง10แล้วก็ลดลงเหลือ7แล้วก็5แล้วก็ลงมา5แล้วก็ลงมา3อะไรเงี้ยหรือตัดออกไปเลยนะครับตัดออกไปเลยกลายเป็นคอร์ดพันแทนนะครับกลายเป็นคอร์ดยาว กลายเป็นคอร์ดยาวแทนตอนหลังไม่ต้องเป็น tempo ยาวแล้วก็เป็นคอร์ดยาวแทนนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะแบบ ลดความเครียดของขาลงจากตัว tempo นี้นะฮะในวันพฤหัสนะครับผมอาจจะพูดสับไปสับมาเนาะแต่ลองฟังไปก่อนนะครับ หลักๆคือที่จะเน้นก็คือว่าพอ tempo มันลดลงนะครับ tempo มันลดลง ตัว long เพราะว่าตัว long run มันจะเพิ่มขึ้นในวันอาทิตย์ ใช่ไหมครับอันนี้มันพฤหัสเนาะพฤหัส กับวันอาทิตย์มันค่อนข้างใกล้กันมากๆเพราะฉะนั้นพฤหัสเนี่ยมันก็ควรจะเบาลงเพราะว่าวันอาทิตย์ค่อนข้างหนัก วันอาทิตย์ก็คือจากที่ลงมา21ใช่ไหมจากที่ลงมา21เมื่อสัปดาห์ที่4พอเข้าสัปดาห์ที่5 6 7 8นะครับ5 6 7 8มันก็ต้องกลับไป27ใช่ไหมครับ25 27 30นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ33 32 33นะครับ ใช่ไหมอันนี้ก็คือสับคือผมถึงเรียกว่านี่มันคือช่วง peak นะช่วง peak เลย ก็คือสัปดาห์ที่5 6 7 8ส่วนตัว tempo มันก็จะลดลงไปตามส่วนลดลงไปตามส่วนนะครับ ที่เหลือนะฮะที่เหลือทั้งหมดในตารางที่ผมบอกวันจันทร์ recovery แล้วก็วันพุธกับวันศุกร์ก็เป็น endurance ใช่ไหมครับเป็น endurance ก็ ยังใส่โปรแกรมที่ยังเป็น recovery แล้วก็ endurance เหมือนเดิมแต่นะครับให้หารประมาณ3ก็คือ3อันเนี้ยให้รวมกันแล้วเท่าๆกับวิ่งยาวในสัปดาห์นั้นๆนะเข้าใจใช่ไหมครับอันนี้ง่ายๆนะเอาแบบง่ายๆนะแบบคิดเองได้เลยนะครับคือจะได้ไปคิดเองได้นะครับก็คือ ส่วนเรื่องความเร็วล่ะความเร็ว recovery ก็บอกแล้วว่าช้ากว่า pace แข่งนะครับความเร็วของ endurance ก็คือเร็วกว่า pace แข่งนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเร็วกว่านิดหน่อยกับช้ากว่านิดหน่อยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะง่ายๆนะครับไม่เอาต้องเอาตัวเลขไปเป๊ะก็ได้นะครับ เพราะว่า pace แข่งคือ530ใช่ไหมครับสำหรับคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปรับไปตามนั้นว่าคุณ pace แข่งเป็น520คุณก็ต้องปรับตามส่วนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือมุมมองของผมนะก็ Recovery หลัง วันที่วิ่งยาว เสร็จแล้ว วันพุธก็จะเป็น endurance ก็ วิ่งเร็วกว่าวิ่งยาวนะครับวันศุกร์ก็เหมือนกันนะฮะ ส่วนตัวผมให้วัน ศุกร์ยาวกว่าวันพุธ เพราะว่าวันศุกร์มันวันเสาร์มันได้พักไงใช่ไหมวันพุธมันอยู่ตรงกลางระหว่าง court กับ tempo ใช่ไหม court กับ tempo คอมมันอยู่วันพุธอะ เพราะฉะนั้นวันพุธเนี่ย ถ้าเบาได้เบา ถ้าเบาได้เบา ก็หลักการก็มีอยู่เท่านี้นะครับสำหรับช่วง peak ก็คือ มุ่งเน้นที่ ความคิดนะครับที่วันอาทิตย์นะนั่งคิดวันอาทิตย์โอ้ยวันอาทิตย์นี้เป็นยังไงวันอาทิตย์นี้เท่าไหร่แล้ววันอาทิตย์นี้30นะวันอาทิตย์นี้33แล้วนะใช่ไหมครับโอเคทำให้ได้นะครับก็เก็บขาเอาไว้ใจเย็นๆร่มๆนะฮะ ร่มๆช้าๆโอเคเช็คร่างกายตัวเองตลอดเพราะว่า เสียหายไม่ได้เลยนะครับสำหรับวันอาทิตย์ เสียหายวันอาทิตย์นี่คือเสียหายในวันแข่งแน่นอนนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าวันแข่งเนี่ยคือเราพูดถึงเรื่อง long run นะครับไม่มีการแบบว่า tempo หรือว่าอะไรหรือว่า interval อะไรอีกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราชินกับวันอาทิตย์ได้นี่คือปิดประตูแพ้ได้เลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกวันอาทิตย์เป็นการฝึกที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการฝึก long run คือมันอาจจะเป็นคลิปที่ยาวมากๆนะครับก็ ค่อยๆฟังไปนะครับสำหรับคนที่สนใจสำหรับท่านที่อาจจะแบบ โอ้ยาวจังเลยอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะครับผมจริงๆมันก็ค่อนข้างเฉพาะกิจนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นั่นแหละนะครับผมเอาต่อเลยนะครับก็สัปดาห์ที่8 9 10 11เอ้ยไม่ใช่9 10 11 12นะครับสัปดาห์ที่9ลดลงมานะครับลดลงมานะลดตามส่วนนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ long run นะครับไปดูที่ long run ก็คือว่าหลังจากที่เราไปช่วง peak มากๆเลยที่30กว่าได้แล้วนะครับแล้วก็เหลืออีกเวลาแค่1เดือนเท่านั้นที่จะไปแข่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่ร่างกายเราจะต้องเริ่มเพิ่มความสดเข้ามาแล้วเพิ่มความสดลดความหนักนะครับเพิ่มความสดลดความหนัก ตอนถึงตอนนั้นเนี่ย เราอาจจะแบบว่า โอ้โห คือแบบเรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะสำหรับบางท่านที่เตรียมตัวดีนะครับผมเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนเตรียมตัวดีมากๆเลย ถึงจุดนั้นแล้วแบบโอ้ยฉันทำแบบนี้มาได้ยังไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ผมว่าแผนของผมมันไม่ค่อยหนักนะว่าเท่าที่ดูเนี่ยจะรู้ว่าจำนวน mileage มันไม่ค่อยเยอะนะครับ mileage มันไม่ค่อยเยอะเช่นวิ่งวันละ10กิโลเอง เป็นไปได้ยังไงที่จะไปจบ marathon sub 4นะครับวิ่งแค่วันละ10กิโลเองเหรอเฉลี่ยแล้วแค่หนักวันเดียวเองก็คือวันที่เป็นวันวิ่งยาวโอ้ฉันสบายอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับมันก็แค่นี้แหละครับผมมันก็แค่นี้แหละสำหรับการวิ่งมาราธอนนะอย่าไปคิดว่ามันโอ้มันจะต้อง ซ้อมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเราต้องครีมเลยนะครับเราต้องเน้นแบบเน้นๆนะฮะสำหรับผมนะผมรู้ว่ามันต้องเน้นหน่อย ไม่ใช่ว่าอู้ซ้อมสเปะสปะไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะทุกท่านก็เลือกเอานะครับส่วนของผมคือผมเน้นแบบ เอ้ยมันต้องเนียนๆหน่อยเลยมันจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ หลังจากนั้นนะวิ่งยาวก็4จาก30ใช่ไหม33เนาะ33ก็อาจจะเป็น ลดลงมาเลยหวบ27นะครับตอนนั้นผมลงมาเลยหวบ27 26 27เลยนะครับเพราะว่าเป็นระยะที่ค่อนข้างโอเค แสดงว่าตัว Recovery กับตัว Endurance นะครับที่เหลืออยู่ก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณ 8-9 โลนะครับ 8-9 กิโลต่อวันนะครับส่วนลงคอร์ดก็ยังทำนะครับก็ยังทำอยู่ ก็ยังไปคอร์ดอยู่นะฮะก็เป็นคอร์ด400 บ้าง 800 บ้างนะครับแต่ไม่ค่อยลงคอร์ด200นะครับก็จะเป็น400 800 400 800นะครับประมาณนี้เนาะเพราะว่า อีกวันหนึ่งเนี่ยก็คือวันที่เป็นวันพฤหัสอ่ะมันจะเป็นคอร์ดยาวอยู่แล้วนะครับคอร์ดยาวเราก็แต่งได้นะครับแต่งได้เช่นแต่เดิมมันเคยเป็น tempo ใช่ไหมช่วงแรกตอนหลังมันก็อาจจะเป็นคอร์ดยาวแบบ โอเคเป็น pace แข่งนะฮะ เป็น pace แข่งก็ปรับมาเป็นสัก 1,000 2,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เพื่อที่จะรักษาความสด อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องรักษาความสด ความเร็วของส่วนของวันพฤหัสเนี่ยผมจะลดลง นะอันนี้เป็น trick นะครับเป็น trick ซึ่งวันศุกร์เราก็จะวิ่งต่ออยู่แล้ว นะก็เป็นคล้ายๆ recovery ของวันพฤหัสนะครับ แล้วก็วันเสาร์เราก็พักเหมือนเดิม วันอาทิตย์เราก็ออกวิ่งยาวเหมือนเดิมนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ 9 10 ส่วนสัปดาห์ที่ 11 นะครับ ก็ลดลงงวบเลย งวบเลยนะฮะคัดเลย เหลือวิ่งยาวอยู่แค่ประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับ ทั้งสองสัปดาห์นี้ วิ่งยาวจะเหลืออยู่ประมาณ 10 กว่ากิโล แล้วก็ interval นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ interval ผมจะทำช่วง ก่อนแข่งเนี่ยจะเป็นสั้นๆแล้วนะครับ เป็นลักษณะสไตล์ประมาณ200 400 นะครับ แถวๆนี้จะไม่ค่อยยาวมาก แล้วก็จำนวนรอบก็เท่าๆเดิมครับ 8 รอบ 10 รอบนะครับ ไม่ค่อยทำเยอะ ในส่วนของ endurance แล้วก็ recovery ก็คือเหมือนเดิม ตามตรงตาม 3 อาหาร 3 จาก long run นะครับ long run 16 ก็ recovery ก็อาจจะแค่แบบ 5-6 กิโลอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือรักษาความสด แต่ว่าไม่ใช่ว่าหยุดเลยนะฮะ เราก็ยังจะต้องรักษาความสด รักษาความสดนะครับ กินอาหารที่ดี ฝึกที่จะ มองไปที่เกมแล้วนะครับ ใน 2 สัปดาห์สุดท้าย ทีนี้นะครับ เกมการแข่งขันเนี่ยนะฮะ มันจะต้องดูช่วงนี้แหละ เพราะเราจะเริ่มรู้แล้วนะครับว่า อากาศมันจะเป็นยังไง นะครับ เพราะว่าพยากรณ์อากาศเนี่ยก็จะมาแล้ว ภายใน สัปดาห์ 2 สัปดาห์สุดท้ายเนี่ย พายุจะเข้าไหม ฝนจะตกไหม แดดอะไรจะเป็นยังไง อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ความชื้นเท่าไหร่ พวกนี้มันจะมีข้อมูลพวกนี้เข้ามา ผนวกกับข้อมูลทางเส้นทางใช่ไหมครับ ข้อมูลทางเส้นทางซึ่งเราก็ศึกษามาแล้วอย่างดีนะครับ ก่อนหน้าที่จะลงสมัครแล้วด้วยซ้ำนะครับ ช่วงที่ลงสมัครมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องศึกษามาแล้วว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เราได้ไปดู ถ้าเราสนใจเรื่องของการแข่งขันจริงๆ ในเรื่องของการแข่งขันด้านเวลานะครับ เราก็จะต้องไปดูว่ามันมีเนินตรงไหน มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เจอถนนอะไรบ้าง อันนี้คือทุกคนต้องทราบแต่เป็นพื้นฐานนะครับสำหรับนักวิ่งที่วิ่งมันจนถึงตรงนี้แล้วเนาะ แล้วก็ เรื่องของชุดเรื่องของเสื้อผ้าการกินอาหารอันนี้ผมก็จะไม่ได้พูดถึงนะครับ มากมายนัก เพราะว่านักวิ่งที่มาจนถึงตรงนี้เนี่ย ทุกท่านนะครับ พร้อมแล้วนะฮะมีประสบการณ์แล้วแน่นอนนะครับ แต่สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ศึกษาได้นะครับจาก เพื่อนๆนะครับถามเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือการวิ่งมาราธอนในประเทศเราเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างกว้างขวางแล้วนะครับใครๆก็รู้ นะว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง นะรวมถึงการเติมอาหาร เจลหรืออะไรต่างๆพวกนั้นผมจะไม่พูดถึงนะครับไม่พูดถึงเนาะวันนี้เราพูดถึงเรื่องของแผนการฝึกตรงนี้นะครับ ก็ลงรายละเอียดให้ค่อนข้างมากเลย แถมสุดท้ายนะครับ สุดท้ายเลยที่ไม่ค่อยพูดถึงกัน ก็คือวันเสาร์นั่นเองนะฮะ วันเสาร์ที่ทุกเสาร์เลยนะครับใน 12 สัปดาห์ก่อนที่จะไปแข่งเนี่ย วันเสาร์ก็คือวันที่ผมบอกว่าพักใช่ไหมครับ วันที่บอกว่าพักนี่แหละ ผมจะฝึกโยคะนะครับ ส่วนตัว ผมฝึกโยคะแบบ นานหน่อย อาจจะประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเสริมร่างกายกล้ามเนื้อ body weight โยคะในความหมายของผมคือ body weight ด้วยนะครับ มีเรื่องของ plank ด้วยเรื่องของ squat ในลักษณะของ squat หรือ lunge อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นท่าโยคะไงครับ ดีมากๆเลยนะครับสำหรับโยคะ ในวันทั่วๆไปที่ผมฝึกก็จะเป็นวัน หลังจากที่วิ่งเร็วอะครับ เช้าวันถัดมาส่วนใหญ่ผมจะเล่นโยคะที่บ้านตอนเช้าก็คือเล่นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ฝึกโยคะเป็นประจำอยู่แล้ว ทุกเช้าประมาณ 30 นาที 40 นาที ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ ขออำนวยอวยพรให้ทุกๆท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในเรื่องของ การวิ่งนะครับ มาราธอน เพื่อที่จะให้ได้เป้าหมายต่ำกว่า 4 ชั่วโมงอย่างที่วางไว้ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร ครั้งหน้ายังมีนะครับ งานหรือว่าถนนท้องถนน ยังรอเราอยู่ทุกๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นฟังเสียงร่างกายตัวเอง แล้วก็ พิจารณาตัวเองตลอดนะครับ ในระหว่างที่ฝึกซ้อมว่าเราไปต่อได้หรือไม่ในแผนการฝึกที่ผมพูดมานี้ ถ้าได้ ไปต่อ ถ้าได้ดีกว่านี้ขยับความเร็วได้ไหม ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเป็นเป้าหมายที่เราล็อกมาแล้ว แต่ถ้าอยากทำอยากลองก็เป็นสิทธิ์ของท่าน ส่วนท่านที่ทำแล้วลองฝึกแล้ว ปรากฏว่าหนักเกินไป ให้ชะลอลงมา โดยเฉพาะเรื่องของความเร็วนะครับ ฝากไลค์เมาส์แชร์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ติดต่อผมได้นะครับ ทุกช่องทางเลย ที่เพื่อนๆก็น่าจะทราบดีแล้วทั้ง Facebook นะครับ Instagram Strava นะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับ YouTube เองนะครับ ในช่อง Channel แล้วก็ ทุกๆช่องทางเลยนะครับ ที่เปิดรับกัน ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ